ให้ทุกคนขยับนั่งในท่าที่สบายของตัวเอง ตั้งกายให้ตรง กำหนดความรู้สึกทั้งหมดอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกของเรา หายใจเข้า ให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เราเคยถนัดมาแต่เดิม ถ้าใครไม่เคยภาวนามาก่อน ให้ใช้คำว่าพุทโธ เพื่อความสะดวกและง่ายในการภาวนา หายใจเข้านึกว่าพุทธ ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออก นึกว่าโธ ให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจออกมา ถ้าคิดถึงเรื่องอื่นเมื่อไรก็ให้ดึงกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกพร้อมกับคำภาวนาของเรา วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2556 เป็นการปฏิบัติกรรมฐาน ต้นเดือนและต้นปีของเรา ถือว่า เป็นการปฏิบัติกรรมฐานรับปีใหม่วันแรก เมื่อครู่นี้ ได้ออกไป รดน้ำศพ ท่านเจ้าคุณไพบูลย์ คือพระราชปริยัติโมลีเจ้าวาดวัดสุวรรณาราม ท่านเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเรียนปริญญาโทมาด้วยกัน ในช่วงได้เรียนปริญญาโทนั้น เพื่อนร่วมรุ่นก็ล้มหายตายจากไปหลายราย เริ่มจากพระครูเขมศิลาจารย์เจ้าอาวาสวัดสันเพชร ตามมาด้วยพระมหามนูโชติปัญโย ซึ่งมหามนูนี่ต้องถือว่าหนุ่มมากอายุ30กว่าเองมรณภาพแล้ว แล้วก็มาเจ้าคุณไพบูลย์ เพิ่งจะรับปริญญามายังไม่ทันจะครบปีมรณภาพแล้ว ก็ต้องบอกว่า ถ้าหากว่านับเข้ามา เนื่องด้วยการปฏิบัติ ก็จะตก ตรงกับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสเอาไว้ ว่าสัตว์โลกทั้งหลายเกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้น ทุกชีวิตมีความตายเป็นเบื้องหน้า เราไม่อาจจะล่วงพ้นจากความตายไปได้ การระลึกถึงความตายจัดเป็นกรรมฐานใหญ่กองหนึ่ง เรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน การระลึกถึงความตาย ไม่ใช่ทำให้จิตใจเศร้าหมองหดหู่ แต่เป็นการที่สภาพจิตยอมรับความเป็นจริง ว่าธรรมดาของร่างกายต้องเป็นเช่นนี้ เกิดมาแล้วก็แปรปรวนไปเรื่อย ท้ายที่สุดก็เสื่อมสลายตายพังไป ดังนั้นการระลึกถึงมรณานุสติ นั้นเป็นเรื่องของบุคคลที่เป็นพุทธิจริต คือต้องประกอบไปด้วยปัญญา ถึงจะรู้เห็นความเป็นจริงและยอมรับได้ สำหรับบุคคลทั่วๆไปแล้ว ก็มักจะไม่ค่อยยอมรับ และ พยายามหลีกเลี่ยง หลีกหนี ไม่ยอมที่จะรับรู้ในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยความกลัวตายเป็นเหตุ ความจริงการกลัวตายนั้นเป็นสิ่งที่ดี เพราะทำให้เราเป็นคนรอบคอบระมัดระวังไม่ประมาท แต่ว่าการเกิดมาไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ ในเมื่อต้องพบกับความตาย เราก็ต้องมีการเตรียมพร้อม เพื่อได้ถึงเวลาตายแล้ว อย่างน้อยๆจะได้ไปสู่สุคติภูมิ ก็คือภพภูมิที่ดี อย่างเช่นว่าได้เกิดเป็นมนุษย์ที่มีความสุขความสบาย มีความทุกข์น้อย ได้เกิดเป็นรุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา ได้เกิดเป็นรูปพรหมหรืออรูปพรหม ตามกำลังความดีที่เราทำมาเป็นต้น ในเมื่อเราหมายมุ่งจะไปสู่สุคติภูมิ ละเว้นจากทุคติแล้ว เราก็ต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อม การที่เราจะเตรียมตัวพร้อมรับความตายนั้น อันดับแรกนอกจากระลึกถึงความตายว่าจะมีถึงเราทุกลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายแล้ว หายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายเช่นกัน ในเมื่อความตาย มาถึงเราได้ทุกลมหายใจเข้าออก เราก็ต้องเร่งสร้างความดี ความดีที่เราจะสร้างนั้นก็มีทั้งเบื้องต้น เบื้องกลางและเบื้องปลาย ความดีในเบื้องต้นคือเรื่องของการให้ทาน การให้ทานนั้น มีทั้ง ปาฏิปุคลิกทาน คือทานที่เจาะจง เฉพาะบุคคล อย่างเช่นตั้งใจว่า เราจะใส่บาตรหลวงพ่อรูปนั้น หลวงปู่รูปนี้ เราจะไปถวายสังฆทานกับหลวงพ่อรูปโน้นเป็นต้น การที่เราไป ถวายทานกับท่าน เพียง รูปเดียว จัดเป็นปาฏิปุคลิกทาน ถ้าจะให้เป็นสังฆทานเราต้องบอกกล่าวท่านให้ชัดเจน ว่าสิ่งที่เราถวายนั้นเป็นสังฆทาน เพื่อที่ท่านจะได้ ไม่นำไป กินไปใช้อยู่คนเดียว ซึ่งจะเกิดโทษแก่ตัวเองมาก ลำดับต่อไปคือสังฆทาน ได้แก่ทานที่ถวายต่อหมู่สงฆ์ หมายเอาพระสงฆ์ตั้งแต่4รูปขึ้นไป ซึ่งมีอานิสงส์มากกว่าปาฏิปุคลิกทาน เป็นแสนแสนเท่า เนื่องจากว่าเป็นทานในการต่ออายุพระพุทธศาสนา ไม่อย่างนั้นเราก็คงจะเลือก ว่าเราจะทำบุญกับใคร อย่างเช่นว่า อยากทำบุญ กับหลวงพ่อสมเด็จวัดสะเกศ อยากทำบุญ กับหลวงพ่อคูณเป็นต้น พระหนุ่มเณรน้อยอื่นๆไม่สามารถที่จะอยู่ได้เพราะไม่มีคนทำบุญด้วย ศาสนาก็ตั้งอยู่ไม่ได้ แต่เมื่อเรามีการถวายสังฆทาน ไม่เจาะจง หมู่สงฆ์ทั้งหมดต่างมีส่วนร่วม ในสิ่งที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนั้น เมื่อได้บริโภคใช้สอย สามารถที่จะดำรงอยู่ได้โดยไม่ลำบากมากนัก ก็จะมีกำลังในการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย เมื่อปฏิบัติได้แล้วนำมาเผยแผ่ต่อประชาชนทั่วไป ก็เป็นการยังศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง เป็นการสืบอายุพุทธศาสนาให้ครบถ้วน 5,000 ปี ดังนั้นการถวายสังฆทานจึงมีอานิสงส์มหาศาล เพราะเป็นทานในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ส่วนทานด้านอื่นนั้นเป็นทานที่เกิดจากกำลังใจ อย่างเช่นว่าธรรมทาน เราศึกษาปฏิบัติธรรมได้แล้วก็นำไปสั่งสอนคนอื่นเขาต่อ อภัยทาน พยายามที่จะตัด ความโกรธเกลียดบุคคลอื่นออกจากใจของเรา โดยการพยายามทำความเข้าใจ ว่าบุคคลที่ทำให้เราโกรธเราเกลียดนั้น เขายังเป็นบุคคลที่มืดบอดอยู่ ในเมื่อเป็นผู้ที่มืดบอด ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตนเองทำนั้นเป็นทุกข์เป็นโทษต่อคนอื่นอย่างไร เขาจึงเป็นบุคคลที่น่าสงสารไม่ใช่น่าโกรธ เราก็พยายามที่จะให้อภัยทาน นี่ก็คือ การสร้างความดีในเบื้องต้นในระดับของทาน ความดีในเบื้องกลางคือการที่เราทั้งหลาย ตั้งหน้าตั้งตารักษาศีล ตามสภาพของตน อย่างเช่นบุคคลทั่วไปก็รักษาศีลห้า อุบาสกอุบาสิการักษาศีลแปด และ สามเณรรักษาศีล10พระภิกษุรักษาศีล227เป็นต้น เราก็ระมัดระวังสิกขาบทให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่ล่วงศีลด้วยตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นละเมิดศีล ไม่ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นละเมิดศีล ถ้าวางกำลังใจของเราเช่นนี้ได้ เราจะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยศีลานุสติ ก็จัดว่าเป็นความดีในเบื้องกลาง ความดีในเบื้องปลายนั้นคือการภาวนา คำว่าภาวนาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงนั่งสมาธิเฉยๆ ภาวนาแปลว่าทำให้เจริญขึ้น คือสภาพจิตของเรามีการพัฒนาขึ้น เบาบางจากกิเลสมากขึ้น มีความผ่องใสมากขึ้น จนกระทั่งท้ายสุดสามารถหลุดพ้นจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพานได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็จำเป็นที่ต้องใช้ปัญญาช่วย อย่างเช่น เห็นว่าสภาพร่างกายนี้มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น เปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลาง สลายไปในที่สุด ระหว่างดำรงชีวิตอยู่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ และไม่สามารถที่จะยึดถือมั่นหมายเป็นตัวตนเราเขาได้ ถ้าสภาพจิตยอมรับ ถอนออกจากการยึดเกาะร่างกายทั้งหลายเหล่านี้ หมายมุ่งหนทางแห่งการพ้นทุกข์คือพระนิพพาน เราก็มีสิทธิ์ที่จะล่วงพ้นจากกองทุกข์ก้าวเข้าสู่พระนิพพานได้ การทำความดีในทานนั้นพลานิสงส์ จะส่งผลให้เราเป็นผู้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ทรัพย์สมบัติต่างๆ การรักษาศีลนั้นจะทำให้เราเป็นผู้มีรูปสวย มีจิตใจเยือกเย็น มีจิตใจที่สงบระงับ การเจริญภาวนานั้นทำให้เราเป็นผู้มีปัญญามาก เกิดปัญหาทางโลกก็มีปัญญาแก้ไขให้ลุล่วงไปได้โดยง่าย เกิดปัญหาทางธรรมก็มีปัญญาพิจารณาจนก้าวล่วงปัญหาทั้งหลายเหล่านั้น โดยเฉพาะการก้าวพ้นจากการยึดเกาะร่างกายนี้และโลกนี้ไปสู่พระนิพพาน ดังนั้นการที่ความตายมาถึงเราอยู่ทุกขณะ สิ่งที่เราต้องไม่ประมาทก็คือสั่งสมความดีในทานในศีลในภาวนาให้มากเข้าไว้ ถ้าหากว่าไม่สามารถหลุดพ้นได้ ก็ให้เราไปสู่สุคติที่สบายที่สุดเท่าที่จะพึงเป็นไปได้ แต่ว่าให้เรามุ่งหมายเอาไว้เลยว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำนี้ เราปรารถนาอยู่อย่างเดียว คือการหลุดพ้นจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพาน แล้วเอากำลังใจของเราจดจ่อแน่วแน่ อยู่ที่ภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนพระนิพพานก็ได้ หรือว่าภาวนานึกถึงพระนิพพานเป็นอุปสมานุสติก็ได้ ตามความถนัดของแต่ละคน ลำดับต่อไปก็ให้ทุกท่านตั้งใจดูลมหายใจเข้าออก ถ้ายังมีลมหายใจอยู่กำหนดรู้ลมหายใจของเราไว้ ถ้ายังมีคำภาวนาอยู่กำหนดรู้ในคำภาวนาเหล่านั้น ถ้าหากว่าลมหายใจเบาลงหรือหายไป คำภาวนาหายไป ก็ให้กำหนดรู้เอาไว้เฉยๆ อย่าอยากให้เป็นอย่างนั้น และอย่าอยากให้พ้นจากสภาพอย่างนั้น ถ้าหากว่าเรารักษากำลังใจได้ สมาธิก็จะทรงตัวตั้งมั่น เป็นสมาธิลึกมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนเข้าถึงที่สุดของอัปปนาสมาธิได้ ขอให้ทุกคนตั้งใจกำหนดดูลมหายใจเข้าออกและคำภาวนาไป จนกว่าจะได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา หมดเวลาแล้วนะจ๊ะค่อยๆคลายสมาธิออกมา สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือพยายามประคับประคองรักษาสมาธิของเราเอาไว้ ให้อยู่กับเราให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ สภาพจิตที่เคยชินอาการผ่องใสจากกิเลส ถ้าประคับประคองสมาธิได้ยาวนานเท่าไหร่ สภาพจิตของเราจะผ่องใสเท่านั้น แล้วก็แบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งของเราไว้ทำกิจกรรมเฉพาะหน้าของเราไป ทุกคนตั้งใจที่ส่วนกุศลนะ